สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของประโยคคำสั่งค่ะ ซึ่งจริงๆเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนเรื่องประโยคคำสั่งกันค่ะ ประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า commands commands เนื้อหาที่เราเรียนกันนี้ยังอยู่ในยูนิตที่ 1 นะคะ หรือว่าหน่วยที่ 1 นั่นเองค่ะ ชื่อของหน่วยที่ 1 ก็คือ First day at school First day at school แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น เรามาร้องเพลงกันก่อนค่ะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาจากคลิปที่แล้วค่ะ คลิปที่แล้วเราทบทวนไปในเรื่องของการพูดประโยคทักทายนะคะ และก็การแนะนำตัวเองค่ะ ชื่อของเพลงนี้ก็คือ It's nice to meet you It's nice to meet you ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ไปฟังกันเลย
Students' Book, Unit 1, Lesson 1, Exercise 5. Listen and sing.
It's nice to meet you.
Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
หลังจากที่เราทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหาจากคาบที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการพูดทักทายและก็การแนะนำตัวเองกันไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เนื้อหาที่เรามาทบทวนกันเป็นเรื่องของประโยคคำสั่งนะคะ ประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า commands commands นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะเด็กๆ เล่มสีเขียวๆนะคะ หนังสือเรียน เปิดไปที่หน้าที่ 13 ค่ะ หนังสือเรียนหน้าที่ 13 นะคะ นักเรียนเปิดหรือยังคะ โจทย์บอกว่า look and match look and match ให้นักเรียนดูและก็จับคู่กันนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมตอนนี้ก็คือดินสอนะคะเด็กๆ แล้วก็เปิดหนังสือแบบฝึกเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้าที่ 13 นะคะ นักเรียนเห็นในรูปใช่ไหมคะ ในรูปที่ 1 นะคะ รูปที่ 1 เป็นเด็กนักเรียนนะคะ ที่กำลังยืนนะคะ ที่กำลังจะยืน ต่อไปภาพที่ 2 ค่ะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ที่กำลังมองหรือว่าดูดอกไม้อยู่นะคะ เด็กๆ และภาพที่ 3 ค่ะ เป็นเด็กที่กำลังจะนั่งลงนะคะ ภาพที่ 4 ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังเปิดหนังสือนะคะ ภาพที่ 5 ค่ะ เป็นเด็กที่กำลังตั้งใจฟังนะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ ภาพที่ 6 เป็นเด็กผู้ชายที่กำลังปิดหนังสือนะคะ เขาปิดหนังสืออยู่ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวนักเรียนอ่านทบทวนคำศัพท์ตามครูนะคะ ตั้งแต่ข้อ A ถึงข้อ F ค่ะ ข้อ A นะคะเด็กๆอ่านตามครูนะ Listen listen เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ข้อ B ค่ะ Sit down sit down คำศัพท์ข้อ C นะคะ Stand up stand up ต่อไปค่ะ คำศัพท์ข้อ D ค่ะ Look look ต่อไปค่ะ คำศัพท์ข้อ E นะคะ Close your book close your book และสุดท้ายค่ะ คำศัพท์ข้อ F นะคะ Open your book open your book นักเรียนยังจำคำศัพท์เหล่านี้ได้ไหมคะ Listen หมายความว่าอะไรคะนักเรียน Listen แปลว่าฟังนะคะ แปลว่าฟัง ต่อไปข้อ B ค่ะ Sit down sit down แปลว่า นั่งลงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ C ค่ะ Stand up stand up stand up แปลว่า ยืนขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ D นะคะ คำศัพท์ข้อนี้ look หมายความว่าดูหรือว่ามองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ E ค่ะ Close your book close your book หมายถึงว่าปิดหนังสือนะคะ ปิดหนังสือของคุณค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะคำศัพท์ข้อ F นะคะ Open your book แปลว่าเปิดหนังสือนะคะ เปิดหนังสือของคุณนะ นักเรียนจับคู่กันได้ไหมคะ ให้นักเรียนจับคู่นะคะ ข้อ A ถึงข้อ F โดยการเขียนตัว A ถึง F นะคะ ที่รูปภาพได้เลย ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ นักเรียนเขียนกับดินสอได้เลยค่ะ เหมือนข้อ A listen ตรงกับภาพไหนคะเด็กๆ listen แปลว่าฟังนะคะ ให้นักเรียนจับคู่กันเลยค่ะกับรูปภาพนะคะ โดยการเขียนตัวอักษร A ค่ะที่รูปภาพได้เลยค่ะทำทั้ง 6 ภาพเลยนะคะ 6 ภาพกับ 6 คำค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนจับคู่กันถูกไหม มาดูตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 เลยนะคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ ข้อที่ 1 จับคู่กับคำศัพท์ข้อ C นะคะ ข้อที่ 2 จับคู่กับคำศัพท์ข้อ D ค่ะ ข้อที่ 3 จับคู่กับคำศัพท์ข้อ B ค่ะ ข้อที่ 4 จับคู่กับคำศัพท์ข้อ F ค่ะ ข้อที่ 5 จับคู่กับคำศัพท์ข้อ A ค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ จับคู่กับคำศัพท์ข้อ E ค่ะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะในรูปภาพ เขียนไปข้างบนรูปภาพก็ได้ค่ะ หรือว่าข้างใต้รูปภาพก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูมีการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำค่ะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 10 ข้อที่ 10 ค่ะ ลากเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ได้เลยค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดมีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ 1 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนักเรียนส่งการบ้านนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะคะ เด็กๆ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.1 สอบถามครูปุ๊มาได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะครูปูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญค่ะทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย